สนับสนุนโดย ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะ เป็นไข้ ทิฟฟี่ แผงสีเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อากาศวันนี้จะเป็นยังไงนะเนี่ยจะหนาวจะร้อนหรือฝุ่น PM 2.5 จะกลับมา สวัสดีค่ะฝนฟ้าอากาศกับบีกมลาสค่ะเข้าสู่วงการนักวิ่งนะคะอยากจะวิ่งมาราธอนกับเขาบ้างค่ะและแบบว่าก่อนหน้านี้ได้ยินข่าวว่าอากาศเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็เลยมาลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียนเซ็นปุ๊บโอ้โหไม่ใช่แล้วรู้สึกได้เลยว่าฝุ่น PM 2.5 มันกลับมาอีกแล้วอากาศจะเป็นแบบนี้ไปอีกนานแค่ไหนนะเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าจะมีลมมาช่วยคลายฝุ่นบ้างหรือเปล่านะคะโดยวันพรุ่งนี้ค่ะพื้นที่ภาคเหนือตื่นเช้ามายังคงมีอากาศเย็นค่ะแล้วก็มีหมอกด้วยอุณหภูมิต่ำสุด 18-21 องศา ยอดดอยหนาวสุด 6 องศา ร้อนสุด 37 องศาค่ะภาคอีสานอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้าเย็นสุด 18 องศา ยอดภูหนาวสุด 11 องศาค่ะภาคกลางอากาศเย็นกับมีหมอกตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 21 องศา ร้อนสุด 36 องศาภาคตะวันออกอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าฝนตกเล็กน้อยตามแนวชายฝั่งเย็นสุด 20-24 องศาทะเลคลื่นสูง 1 เมตรภาคใต้เช้าๆอากาศเย็นแต่ยังคงมีฝนตก 20-30% ของพื้นที่ค่ะตกได้แถวแถวนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานีกระบี่ตรังและสตูลทะเลบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 2 เมตรปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาสูงสุด 34-36 องศาค่ะ โหยดูเหมือนว่าจะต้องมีฝุ่นแบบนี้ไปก่อนหรือเปล่านะเนี่ยไม่มีลมมาช่วยเบาฝุ่นเลยอะค่ะแต่ไหนๆก็มาแล้วนะแล้วก็อีกอย่างนี้ก็มีแบบนักวิ่งมาเต็มเลยอะเราวิ่งสัก5 กิโลดีกว่าจะได้ไม่เขินดีไหมคะงั้นไปวิ่งเลยก็แล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยววิ่งเสร็จเดี๋ยวว่าจะไปซื้อหมูปิ้งต่อลาเลยนะคะสวัสดีค่ะ เอาล่ะต้องออกแรงกันก่อนเมื่อกี้ผ่านร้านหมูปิ้งเดี๋ยวไปแวะซื้อหน่อยดีกว่าอ้าว
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ